เนี่ยค่ะสำหรับทาตา ยังไม่ได้ลองสีเลยเขาไม่มีให้เทส แต่ก็จะ กะว่าจะเลิกเขียนคิ้วแล้วก็จะใช้ตัวนี้แทนนะคะ เผื่อจะแบบเวลาลุคที่อยากสบายๆบางๆเนี่ยจะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวลองดู ว่ามันดีไหม เดี๋ยวจะ ลองใช้ดูแล้วจะเอามาบอก ส่วน มาสคาร่า ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม รอให้หมดก่อนนะคะ จะใช้ ของ Maybelline ดีกว่า อืม ถูกแล้วก็คุณภาพดี ตัวนี้ก็ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่เขียนอายไลเนอร์ครั้งที่แล้วให้ดูแล้วนะคะ มันจะมีเยอะเหมือนกัน ครั้งนี้ก็ ข้ามไปเนาะ เออไม่ต้องข้ามก็ได้ เนี่ยค่ะ ที่มีอยู่ Intuit ใช้ดี สอง สองแถมหนึ่ง เอ้ย หนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้ชุดเอสเต้มา ใช้ดีเหมือนกัน แต่ Intuit ใช้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ไม่เอา ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบบเจล ไม่ค่อยได้ใช้ Maybelline อ๋อ มีของให้ดู พอดีว่าเห็นเพื่อนไปซื้อกบเหลาดินสอมาค่ะ คือมันจะซื้อแล้วก็แถมใน Intuit อะสองร้อยกว่าบาท แล้วเผอิญว่าไก่อะไปเดินในวัตสัน แล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะอะไรยี่สิบบาท ใช้ได้ทุกหัว ใช้ดีเหมือนกันค่ะ ยี่สิบบาท ไม่แพง ปากปากปาก ลิป ลิปก็จะมีเยอะเหมือนกันค่ะ อืม ให้ดูไปแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้ว ลิป เอาอันนี้ก่อน ไอ้ยา หลุดเลย ลิปเลฟลอน เนี่ยค่ะ เรา ทำให้ดู อันนี้สีแดง ใช้ออกงานบ่อย เนี่ยค่ะ นะคะ ฟึบ เห็นไหม นี้อีกสีหนึ่ง ตัวนี้ก็น่ารัก แต่เป็นคนแพ้ลิปเลฟลอนนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เนี่ย มองไม่ค่อยเห็นเนาะ อืม แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ ฟึบ เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่ซื้อมานี่เป็นสีที่ชอบมากเนี่ย ปึ๊บ มีสีแท่ง อืม มันจะมีของไอ้เนี่ยค่ะ อีกตัวหนึ่งจะมีเอสเตอยู่สองอัน อันนี้จะเป็นเนื้อแบบ shimmer ทาแล้วมันจะวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วสองตัวนี้ให้ดูไปแล้ว เมื่อครั้งที่แล้ว คลิปที่แล้ว ต้องไปเปิดดูนะคะ อ้อ นี่มันของบ๊อบบี้บราวน์ สี เนี่ย มันจะไม่เห็นค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในไฟแบบนี้ค่ะ อืม เนี่ย สีประมาณเนี้ย ก็สวยดีค่ะ ส่วนตัวนี้ นี่ค่ะ ฟืบฟืบ นี่ สวยไหม ชื่อชื่อเสียงดังกระชอน อันนี้ก็สวยนะคะ เนี่ย เก็บไว้ ใช้เวลาออกงาน ส่วนตัวนี้ใช้จนใกล้จะหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันสีแบบ น่ารักมาก จริงๆมีอีกอันนึงแต่ให้น้องที่ทำงานไปแล้ว สีนั้นก็สวยค่ะ คือให้น้องเขาเลือกก่อน ก็เรามีเยอะเราก็แบ่งไป ส่วนตัวนี้ค่ะ ได้มาใหม่เลย นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม ไม่ซื้อมาวันนี้เอง จาก Can Me Creamy Touch Root เป็นเนื้อแมตต์นะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นสีที่ทนนาน สีนี้ เห็นไหม ทาแล้ว เนี่ยค่ะ สีประมาณเนี้ย สีชมพู จำๆหวานๆ เหมือนคนในฝันเลยค่ะ ทาแล้ว อันนี้ ใช้เขียนขอบปากนะคะ เป็นของเอสเต้ตัวนี้ใช้เขียนขอบปาก ส่วน มันเยอะอะ น่าจะทำไม่หมดหรอก มีอีก อันนี้จะเป็นกอสค่ะ กอส สองอัน กอสสองอัน อันนี้จากแม็ก ก็ อ๋อ นี่ของเป็น L'Oreal เยอะมาก อันนี้ คุณหลานให้มา เมน เมนโทลทัม ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่ เมนโทลทัม จริงๆสีนี้ก็สวยนะ แต่เย็นมาก เป็นของ คิว เพส อะค่ะ ซื้อมา น่ารักดี เหมือนเป็นตัวแถม นี่ อืม ก็คงหมดแล้วนะคะในคลิปนี้ เดี๋ยวจริงๆมันมีอีกแต่ว่า เอามาให้ดูได้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันจะเยอะ ครั้งที่แล้วมีไปหกตอน ครั้งนี้มีไปสามตอน ก็ถือว่าโอเคค่ะ ก็จะพยายามหาคลิปที่มันสั้นๆ แล้วก็วิธีการตัดต่อคลิปนะคะ แต่ถ้าใครรู้แล้วช่วยบอกกันด้วยแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวรอบหน้าแกเอามาลงให้นะคะ ที่ชมกันได้นะ สวัสดีค่ะ